เข้าใจแล้วล่ะพ่อเข้าใจแล้วมั้ง
ผมยังไม่เข้าใจคำว่าที่พระอาจารย์แปลล้มเนี่ยมันเป็นคำพูดของของของรูปที่สองใช่ไหม
รูปที่รูปที่สองครับไม่ควรกล่าวกับรูปที่หนึ่งที่เป็นเจ้าของผ้าเจ้าของอุปเจ้าของตระกูลอุปถาก รูปที่หนึ่งเป็นเจ้าของตระกูลอุปถาก
หืมรูปที่สองไม่ใช่เหรอ
รูปที่หนึ่งตัว
รูปที่สอง
รูปที่หนึ่งจะเข้าไปสู่ หมู่บ้านได้กล่าวกับภิกษุรูปหนึ่งแน่ รูปที่เนี่ยรูปที่สองแต่ในที่นี้มันเป็นที่หนึ่งนะรูปหนึ่งภิกษุรูปหนึ่งเนี่ย เห็นปะ มันเป็นประโยคร่มหน้าร่มหลังนี่
ภิกษุรูปอื่น
รูปหนึ่งเอาข้อหนึ่งไหม
ภิกษุรูปเอาข้อหนึ่งนะ
เออภิกษุรูปหนึ่งเมื่อจะเข้าไปหมู่บ้านได้กล่าวกับภิกษุรูปหนึ่งว่า
ท่าน
ท่านจงบอกตามตาม บอกสกุลอุปถากของท่าน
ท่านผมจะบอกไหม
ผมจะบอกสกุลอุปถากของท่าน
ตามที่ท่านบอก
ตามที่ท่านบอก
อืมผมท่านสั่งผมมาเถอะผมจะบอกให้
ตอนนี้รูปที่หนึ่งจะเข้าไป
ครับ
แต่ในตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นเพิ่นเทศเป็นประโยคกรรมครับ เพิ่นเอารูปที่เป็นเจ้าของตระกูลเนี่ยมาเป็นมาเป็นมาเป็นประธานเลยแหละ ภิกษุรูปอื่นคือรูปที่เป็นเจ้าของตระกูลน่ะ
อืม
คือภิกษุที่ไม่ใช่เจ้าของตระกูลพูด
อ๋อ ก็แสดงว่าภิกษุรูปอื่นถ้าเรากลับใหม่เมื่อกี้นะภิกษุรูปอื่นก็คือรูปที่สอง
อืมแมน
นะอันภิกษุอีกรูปก็คือรูปที่หนึ่ง
แมนที่จะเข้าไปหมู่บ้าน
คือรูปที่สองไม่พึงกล่าวกับรูปรูปที่หนึ่งว่า
เออ
ผมเป็นผู้อันท่านบอกแล้วจะบอกตามคำของท่าน
เออ
รูปที่สองอย่าพูดอย่างนี้ว่าง่ายนะ
แมนจะเป็นอาบัติ
ครับ ก็ภิกษุจะทำความกำหนดพูดว่า ผมจักถือเอาผ้าสาดกอันนี้ ตามคำของท่านควรอยู่ อันนี้คนรูปที่หนึ่งหมายถึงรูปที่หนึ่งว่าถ้าท่านพูดว่าท่านไปตระกูลอุปถาของผมนะขอจีวรผืนหนึ่ง นะนี่กำหนดมาไว้นะเจ้าของรูปที่สองเนี่ยกำหนดว่า ท่านจงไปขอตระกูลอุปถากบ้านผมเนี่ยผืนหนึ่งนะ นะ อันนี้เรียกว่าภิกษุกำหนดอย่างนี้ ก็ภิกษุจะทำความกำหนดพูดว่า ผมจะ
จะถือเอาผืนหนึ่งเด้อ
ถือเอาผ้า
ผมขอผืนหนึ่งเด้อผมขอผืนหนึ่งนำเด้อได้
สาดกอันนี้ ตามคำของท่าน ก็ก็ก็ได้นะอย่างที่พระอาจารย์ทรงใช้ว่า อ่างั้นผม
ขอผืนหนึ่งเด้อ
ผมขอกับท่านอีกผืนหนึ่งให้เป็นสองผืนได้ไหม
กำหนดพูดไปเลย
นะผมขอมาให้ผม ขอเจ้าภาพท่านนั่นแหละว่าเป็นสองผืน ก็เป็นนั้นว่า
ให้ผมแล้ว
ท่านสั่งผมว่าให้ไปขอสองผืนเพราะว่าผืนที่สองมาผมจะผมจะขอท่านใช้
เออ
อย่างนี้เนาะ
เออ
ก็ต้องกำหนดอย่างนี้
ผมขอผืนหนึ่งเด้อ
นะไม่ใช่ว่าโยมพระท่านสั่งมาขอผ้าผืนหนึ่งแต่อาตมาขอเพิ่มอีกผืนหนึ่งไม่ได้นะเพราะว่าก็เป็นการขอญาติ
อันนี้
ญาติโยมที่ไม่ใช่ภาวนาของเราไม่ได้ต้องให้ภิกษุรูปที่สองน่ะ พูดรวมมาเลยว่าขอสองผืน นะขอมาสองผืนแล้วมาถึงวัดค่อยมาแบ่งกันเอา อย่างนี้
ต้องกำหนดกำหนดผืนพูด
ครับกำหนดผืนกำหนดจำนวนเอา
ตกลงใครใคร
ใครเป็น
ใครเป็น
ตกลงใครเป็นอาบัติ
คนที่ไปขอน่ะเป็นขอไม่กำหนด
คนเข้าไปขอในบ้านใช่ไหม
แมนแมน
ครับ
คนที่เป็นเจ้าของไม่
ก็ภิกษุจะทำความกำหนดพูดว่า ผม จักถือเอาผ้าสาดกอันนี้ตามคำของท่านควรอยู่
เออนี่ตรงเนี้ย
หมายความว่ารูปที่หนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ทีนี้รูปที่สองรูปที่รูปนี้มันจะไม่เป็นอาบัติคือไปพูดว่าเออเอ่ออาจารย์ ขอผ่าสาดกพื้นหนึ่งให้ผมนำเด้อเห็นบ่ภิกษุรูปหนึ่งก็ไปกล่าวกันล้านว่าผมจะไปตระกูลอุปถากเอ้ยตัวนี้ท่านจะขอท่านจะบอกตระกูลผมจะบอกตระกูลอุปถากของท่านตามที่ท่านบอกภิกษุรูปนั้นก็บอกบอกโดยบ่กำหนดในที่แรกนะบอก แต่ว่าพอบอกมาแล้วก็ภิกษุรูปนั้นก็ถือเอาเลทเพราะเขาบอกแล้วก็ไปมาสองผืนนั่นนะมันสิเป็น แต่บัดที่นี่ว่าถ้าเขาบอกว่าเออบอกตามนี้แหละก็บอกต่ออีกว่าผมขอน้ำผืนหนึ่งเด้อต่อจากนั้นไปมันก็สิบ่เป็นอย่างนี้
อืม
ถ้าไปขอมาสองผืนก็ได้เลย คล้ายๆว่าถ้าไปเอาแค่ว่าเออเออบอกมาผมเอาผ้าสาดกเด้อ แต่เราก็เอาคำนั้นไปเลยนะเอาคำนั้นไปเลยโดยที่เอาไม้เอาของน้ำเราเป็น วันนี้ถ้าเล่าว่าเออ
ถ้าขอเขาก่อน
เอาขอผ้าสาดกผืนหนึ่งไปไปขอผ้าสาดกมามาเด้อ ไปบอกสิว่าอันนี้คือคือเราเราตั้งสิเอาของเขาเราไปสิก็จะเป็นพอเราเขาปั๊บแต่เราสิบอกนะเอาแบบบริสุทธิ์นะเออไปเอาผ้าสาดกมาผืนหนึ่งเอ๊ะผมขอน้ำอีกแค่ผืนนึงเด้อ ผมสิไปบอกตามอาจารย์บอกละให้ผมผืนหนึ่งอาจารย์ผืนหนึ่งเนี่ยไปยังสิบ่เป็น เข้าใจเนาะอันนี้ขอหนึ่งนะขอหนึ่ง
ก็ภิกษุจะทำความกำหนดพูดว่าผมจัก
มันเป็นประโยคกำมันเลยยาก
ผมจักถือเอาผ้าสาดกอันนี้ตามคำของท่านควรอยู่
ตามคำของท่านท่านบอกมาให้ผมนำให้ผมนำ
ก็ภิกษุจะทำความกำหนดอ๋ออ๋อจะหมายถึงคำคำเนี้ยก็ภิกษุจะทำความกำหนดพูดว่าผมจักถือเอาผ้าสาดกอันนี้ตามคำของท่าน
อ่าไปคุยกับเจ้าของเจ้าของตระกูล
คือหมายถึงรูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งพูดว่างั้นผมผมขออาจารย์ด้วยไหมผมขอผมขอกับอาจารย์ได้ไหมอีกผืนหนึ่งให้อาจารย์สั่งมาว่าต้องการสองผืนผมก็จะนำไปขอสองผืน นะต้องภิกษุพูดรูปที่หนึ่งต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อน
อืม
นะ
แต่นี่ไม่ได้บอก
เธอเธอถึงจะไม่เป็นอาบัติ นะครับรูปที่หนึ่งถึงจะไม่เป็นอาบัติต้องต้องกำหนดก่อนขอขอรูปที่สองรูปที่สองด้วย นะครับ
เจ้าของโยมอุปถาก
ครับ
ไม่เป็น
ครับครับ
ข้อที่สอง
ต่อมาครับ คำว่ายังอยู่ที่อรรถกถานะครับหน้าสองร้อยยี่สิบสี่ คำว่าท่านจงบอกตามที่ผมบอก ความว่า ท่านเป็นผู้อันผมบอกแล้ว จงบอกตามคำของผม เหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะ
อืมอันนี้คือว่าอันนี้เป็นลักษณะว่าไปบังคับให้เขาบอกน้ำเจ้าของ แต่เขาบอกตามคำของเจ้าของเนี่ย
บังคับรูปที่หนึ่งไปบังคับรูปที่สองบอก
รูปที่รูปที่พูดกับเขานั่นแหละรูปที่ไปพูดกับเขาน่ะเว้าตามผมเด้อ จงเว้าตามคำของผมแต่จริงว่ามันเจ้าของเป็นตระกูลเนี่ยเจ้าของอยากได้ให้เขาเว้าตามคำของเจ้าของ
อืมแนะนำ
อ่าให้เว้าให้เว้าตามคำของผมนี่ให้ให้อาจารย์ขอให้ผมให้ผมนำให้ผมพื้นหนึ่งยังไงไปไปแต่งคำไหม
อืมโดยแต่งทางอ้อม
ประมาณลักษณะนี้บ่
เนี่ยเดี๋ยวอ่านให้จบแล้วนะ
ผม ผมบอกท่านแล้วความหมายนะผมบอกท่านแล้วจงพูดตามคำของผมผมก็ไปที่จะไปขอเนี่ยไปบอกให้เขาฟังแล้วให้เขาบอกน้ำคำเจ้าของน่ะมันจะเป็นนี่
อืม เพราะว่ากับผมในในคำนี้บอกว่า ท่านเป็นผู้อันผมบอกแล้วนี่คือ ท่านผมบอกท่านแล้ว
แม่นผมบอกท่านแล้ว
ผมบอกท่านผมจะบอกท่านหรือผมบอกท่านแล้ว
ผมแต่งคำให้อาจารย์เนี่ยให้อาจารย์บอกน้ำผม
แต่งคำ
อืม
นะในคำนี้นะฮะ
เออ
ท่านเป็นผู้อันผมบอกแล้วเนี่ยจงบอก จงบอกตามคำของผม
นั่นแหละมันจะเป็น
นะ ผมบอกท่านแล้วท่านจงตามพูดตามคำพูดของผม
อืม
ครับทำที่เหลือมีในดังกล่าวแล้วนั่นแหละ ภิกษุจะทำความกำหนดพูดในสองเรื่องแม้นี้ก็ควรนะเรื่องที่หนึ่งที่สองก็พูดกำหนดลงไป นะครับกำหนดพื้นนั่นแหละครับจำนวนผืนจำนวนผ้า ครับจริงอยู่ ภิกษุย่อมเป็นผู้พ้นจากคำค่อนขอดด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละเห็นไหม นะครับ มีแค่นี้นะฮะในอรรถกถาขยาย
อันแรกเจ้าของเขาพูดเอง แต่เราไม่ได้กำหนดเราเราพูดแล้วเราเอาคำเขาไปพูดอันที่สองเราแต่งให้เขาพูด
ไปคาดคั้น
เอาท่าน
ไปแต่งให้เขาพูด
อยากได้ผ้าสาดกว่าแม่เอออยากได้ผมอยากได้ผ้าสาดกก็บอกน้ำผู้นี้ก็จับเอาคำนี้ไปบอกได้อยากได้ผ้าสาดก สองผืนเนี่ยเขาก็ให้มาสองผืนแล้ว
เหมือนอย่างนี้นะอาจารย์เนาะรูปที่สองเนี่ยอาจจะเป็นผู้ไม่ฉลาดในคำพูด นะว่าตระกูลอุปถากตัวเองก็มีอยู่ไม่รู้จะขออะไรฮะจะพูดแต่งก็พูดไม่เป็นขอจากตระกูลอุปถากของตนไม่เป็นภิกษุรูปที่หนึ่งก็เลยงั้นผมจะแต่งคำพูดเอาไหมล่ะ จะแต่งคำพูดให้ท่านเอาไหมท่านพูดตามผมนะ แล้วผมจะนำคำพูดของท่านเนี่ย ที่ผมที่ผมแต่งให้ท่านนั่นแหละผมจะนำคำพูดนั้นไปบอก อย่างนี้อ้างอ้างเล่นอย่างนี้ฮะเนาะ
อืมของเนี่ยใจบ่บริสุทธิ์อะไร
ครับไม่บริสุทธิ์อย่างนี้ ก็เห็นว่าอุปถาของท่านรูปที่สองเนี่ยเป็นคนมั่งมีนะแต่รูปนี้ไม่ไม่ขออะไรสักทีนึงนะ นะท่านก็ไปขอเป็นคนอาจจะเป็นคนมักน้อยสันโดษอาจจะแล้วก็พูดแต่งคำพูดไม่เป็นด้วยอย่างนี้ฮะไม่รู้จะขออะไรด้วยอย่างนี้ฮะ ภิกษุรูปที่หนึ่งก็เลยแต่งให้ท่าน คือคือไม่อยากจะไปไปขอโดยตรงเลยแล้วจะผิดก็เลยสั่งให้ต้องให้พูดรูปที่สองเนี่ยพูดออกจากปากเองแต่ว่าเราเป็นคนแนะนำให้เขาพูด
นี่วะ
อ๋อ
มันคำพูดเดียวกันนั่นแหละแต่มันเป็นบาลีเฉย
แก
แปลล้มแปลอะไรนั่นนะ
ล้มจริงหรือเปล่า
ล้มจริง
นะอาจารย์ดูบาลีแล้วก็ เขาว่าไงครับตัวบาลีตรงนั้น ตัวนิดนิดเดียวไหม
ยะ ตโยวุตตาหุตวาตวะวัจเนนะวะเท
ยกรู้ไหม
ทามิอัตโถคนตัวนี้
อ๋อ
ในสามเรื่อง อะไรนี่ในสามเรื่องว่าของภิกษุผู้ อะไรนะกล่าวแล้วอะไรนี่แหละกล่าวคำที่กล่าวแล้วเนี่ยบอกคำที่กล่าวแล้วเนี่ย เออความหมายความว่า ท่านเป็นผู้อันผมกล่าวแล้ว เออเราคือเรา เราเป็นผู้อันท่านบอกแล้วจะบอกตามคำของท่าน
ผู้อันท่านกล่าวบอกแล้ว
เนี่ย
เรา
อาหังเนี่ย
ผู้อันท่านแสดงว่าท่านรูปที่สองเนี่ยบอกผม
เอออาหังกันว่าเราแต่ยาวุตตูเป็นผู้อันท่านบอกแล้วบอกไว้แล้วหุตวาเป็น
บอกบอกรูปที่หนึ่ง
วทามิจะบอกว่าจะในหน้าตามคำแต่ว่าของท่าน คือความหมายว่าผมถูกท่านสั่งไว้ผมจะพูดตามที่ท่านสั่ง
อืมครับรูปที่สองสั่งรูปที่หนึ่ง
ไม่รู้นะรูปที่สองรูปที่หนึ่ง
ครับ
อย่างที่นี่แล้วก็รู้แล้วเอาเข้าใจแล้ววันนี้
อาหารก็คือรูปที่หนึ่ง
ใจแล้ว
อ่าครับผมครับผม โอเคครับต่อมาข้อที่สาม
เจ้าของเจ้าของสกุลไม่เป็นนาม
อ่าข้อที่สามครับก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่ง เมื่อจะเข้าไปสู่หมู่บ้าน ได้กล่าวกับภิกษุอีกรูปหนึ่งว่าท่าน ผมจะบอกสกุลอุปถาของท่านตามที่ท่านบอก แม้ภิกษุนั้นก็กล่าวอย่างนี้ว่า ท่านจงบอกตามที่ผมบอกเถิดนะ ภิกษุนั้นไปถึงนะจึงให้เขานำเนยใสหนึ่งอาฬหกะ น้ำอ้อยงบหนึ่งดุล นะ ภิกษุนั้นไปถึงจึงให้เขานำเนยใสหนึ่งอาฬหกะน้ำอ้อยงบหนึ่งดุลข้าวสารหนึ่งโทนะ มาฉันเสียเอง ภิกษุผู้บอก รู้เข้าจึงโจทย์ภิกษุนั้นว่าท่านไม่เป็นสมณะเธอได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกและกำมังหนอจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสว่า ภิกษุไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ภิกษุไม่พึงกล่าวว่าผม บอกตามที่ท่านบอกรูปใดกล่าวต้องอาบัติทุกกฎนี่ก็ ชัดเจนเหมือนกัน ต่อมาเรื่อง นำแก้วมณีล่วงด่านภาษีสามเรื่องนะครับ ก็โดยสมัยนั้นแลบุรุษผู้หนึ่ง นำแก้วมณีซึ่งมีราคามากเดินทางไกลไปกับภิกษุรูปหนึ่ง ครั้นบุรุษนั้นเห็นด่านภาษีจึงหย่อนแก้วมณีลงในถุงย่ามของภิกษุ นั้นผู้ไม่รู้ตัว เดินพ้นด่านภาษีไปแล้วจึงถือ นำไปเองเพราะว่า เขาไม่ตรวจพระมั้งเนี่ยตรงนี้นะด่านนี้นะ เขาไม่ตรวจพระนะครับเขาตรวจแต่พ่อโยม ก็บางบางบางด่านก็ไม่เหมือนกันนะได้รับความละเว้นเหมือนกันนะครับ นะ พอล่วงด่านภาษีไปเธอก็ ไปคว้าย่ามนะฮะคว้าย่ามเดินไปถือไปเองเลยนะ เดินพ้นด่านภาษีไปแล้วจึง ถือนำไปเองหมายความว่า ไม่ใช่เจ้าของเดิมไม่ใช่บุรุษที่เป็นเจ้าของไปคว้าย่ามพระมาถือเองซะเองนะฮะ แต่พระนั่นแหละถือไปเองเลยไม่คืนเจ้าของอ่ะ เนี่ย ภิกษุนั้นจึงได้มีความรังเกียจนะครับ เธอถือไปเองเธอจะมีความรังเกียจนะฮะ เราว่าว่าเราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกำมังหนอจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสว่าเธอคิดอย่างไร ข้าพุทธเจ้าไม่รู้ตัวพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าตรัสว่าภิกษุไม่รู้ตัวไม่ต้องอาบัตินะฮะ คือไม่รู้ตัวว่า ถูกบุรุษนั้นหย่อน แก้วมณีลงในย่ามท่านก็พอพ้นพ้นพ้นด่านภาษีไป ท่านก็ถือไปดูตามปกติของท่านเองใช่ไหมฮะ นะครับอย่างนี้ จึงบอกว่าข้าพเจ้าไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวว่าเขาหย่อนลูกแก้วในลงในถุงย่าม นะ ต่อมาก็โดยสมัยนั้นแลบุรุษคนหนึ่งนะ นำแก้วมณีซึ่งมีราคามากเดินทางไกลไปกับภิกษุรูปหนึ่ง ครั้น บุรุษนั้นเห็นด่านภาษีจึงทำลวงว่าเป็นไข้ แล้วได้ให้ห่อพันดะห่อของของตนแก่ภิกษุนั้น ถือไปนะครับ ครั้นเดินทางพ้นด่านภาษีไปแล้ว บุรุษนั้นจึงได้กล่าวกับภิกษุนั้นว่าท่านผู้เจริญขอท่านจงนำห่อของของผมมา ผมหาได้เป็นไข้ไม่คือผมไม่ได้เป็นไข้ ภิกษุนั้นถามว่าท่านท่านได้ทำท่าที ทีท่าท่าทีเช่นนั้นเพื่อประสงค์อะไร ทำอย่างนั้นเพื่ออะไร บุรุษนั้นจึงแจ้งความ แจ้งความแก่ภิกษุนั้นแล้วคือบอกเล่าให้ฟัง เธอได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกและกำมังหนอจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอคิดอย่างไรภิกษุตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่รู้พระพุทธเจ้าข้า พระเจ้าตรัสว่าภิกษุ ภิกษุไม่รู้ไม่ต้องอาบัติไม่รู้ว่าเขาแกล้งป่วย นะครับก็เลยไม่ต้องอาบัตินะครับ ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งเดินทางไกลไปกับพวกเกวียน บุรุษคนหนึ่งเกลี้ยกล่อมภิกษุนั้นด้วยอามิสแล้วเห็นด่านภาษีจึงส่งแก้วมณีซึ่งมีราคามากให้แก่ภิกษุนั้นด้วยขอร้องว่าท่านผู้เจริญขอท่านจงช่วยนำแก้วมณีนี้ผ่านด่านภาษีด้วย จึงภิกษุนั้นนำแก้วมณีนั้นให้ผ่านด่านภาษีไปแล้วเธอได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกและกำมังหนอจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิก ต่อมาเรื่องหมูปล่อยหมูนะครับที่หลวงพ่อหลวงพี่กรถามปล่อยหมูปล่อยเนื้อปล่อยปลานะครับ ก็โดยสมัยนั้นแหละภิกษุรูปหนึ่งมีความสงสารได้ปล่อยหมูหมูที่ติดบ่วงไปแล้วเธอมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกและกำมังหนอจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเธอคิดอย่างไร ภิกษุตอบว่า ข้าพระพุทธเจ้ามีความประสงค์จะช่วยเหลือพระพุทธเจ้าค่ะภิกษุภิกษุผู้มีความประสงค์จะช่วยเหลือไม่ต้องอาบัตินะครับ
อ่า
ก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งมีไถยกิจทีนี้นะครับได้ปล่อยหมูที่ติดบ่วงไปเสียก่อนด้วยคิดว่าพวกเจ้าของจะเห็น เธอมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกและกำมังหนอพระเจ้าถามนะครับเรื่องต่อมาเราจะย่อ ภิกษุ พระเจ้าถามว่าภิกษุเธอคิดอย่างไรเธอก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้ามีไถยจิตพระพุทธเจ้าค่ะก็เป็นปาราชิกนะครับ คิดจะลัก สงสารนั่นนะ ลักปล่อยนะครับความสงสารก็อีกเรื่องหนึ่งในความสงสารเรื่องที่หนึ่งเรื่องสงสารแต่ว่าเรื่องที่สองนี่สงสารแล้วก็มีไถยจิตด้วยนะครับ เลยปล่อยหมูไป ครับ ต่อมาเรื่องเนื้อ ภิกษุรูปหนึ่งมีความสงสารได้ปล่อย เนื้อที่ติดบ่วงไปก็เลยมีความรังเกียจพระเจ้าก็ถามว่าเธอคิดอย่างไรก็บอกว่ามีความประสงค์จะช่วยเหลือพระเจ้าข้าก็ไม่เป็นอาบัติ ครับส่วนเรื่องที่สอง ก็มีไถยจิต ได้ปล่อยเนื้อที่ติดบ่วงเสียก่อนด้วยคิดว่าเจ้าของจะเห็น นะก่อนที่เจ้าของจะมาเจอนะรีบปล่อยไปก่อนแต่ว่ามีจิตที่จะลักนะครับลักปล่อยนั่นเองนะครับ ก็เป็นอาบัติปาราชิก ครับ ส่วนเรื่องปล่อยปลาสองเรื่องก็ มีความสงสาร นะ ก็พระเจ้าก็เลยถามว่าเธอคิดอย่างไรก็มีความว่า ข้าพระพุทธเจ้ามีความประสงค์จะช่วยเหลือพระพุทธเจ้าข้าก็ไม่เป็นอาบัตินะครับเพราะคิดจะช่วยเหลือแต่เรื่องที่สองก็มีจิตคิดจะปล่อยมีจิตมีไถยจิตนะครับคิดจะลักก็ปล่อยปลาที่ติดปลายเสียก่อน โดยคิดว่าเจ้าของจะมาเห็นครับก็เป็นอาบัติปาราชิกไป ต่อมาเรื่องกลิ้งทรัพย์ในยานก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งเห็นทรัพย์ในยานแล้วคิดว่าเราถือเอาไปจากยานนี้จะเป็นปาราชิกนะครับยกขึ้นเคลื่อนจากฐานก็จะจะเป็นปาราชิกจึงเขี่ยให้กลิ้งแล้วถือออกไป นะ เขี่ยให้มันกลิ้งออกไปแล้วก็ถือออกไปเธอมีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกำมังหนอจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว เรื่องเนื้อสองเรื่อง ภิกษุรูปหนึ่งได้ถือเอาชิ้นเนื้อที่เหี่ยวเฉียวไป ด้วยตั้งใจว่า จะให้พวกแก่พวกเจ้าของ เหี่ยวไปเฉียวเอาเนื้อของเจ้าของ ภิกษุก็เลย ถือเอา ชิ้นเนื้อที่เหี่ยวเฉียวไปด้วยตั้งใจว่าจะให้แก่พวกเจ้าของพวกเจ้าของก็เลยโจทย์ภิกษุนั้นว่าท่านไม่เป็นสมณะเธอก็ได้มีความรังเกียจนะครั ก็เลยไปถามทูลถามพระพุทธเจ้าพระเจ้าตรัสว่าภิกษุ ภิกษุหามีไถยกิจกิจที่จะลักมิได้ไม่ต้องอาบัตินะครับ เรื่องที่สองภิกษุรูปหนึ่งมีไถยกิจถือเอาชิ้นเนื้อที่เหี่ยวเฉียวไปเสียก่อนด้วยคิดว่าเจ้าของจะไม่เห็นก็เป็นปาราชิกนะครับ เรื่องไม้สองเรื่อง คนทั้งหลายผูกไม้แพแล้วให้ลอยไปตามกระแสแม่น้ำอาจิรวดีเครื่องผูกขาดคือเชือกเชือกขาดนะครับ ไม้ได้ลอยกระจายไป ภิกษุทั้งหลายมีความสำคัญว่าเป็นของบังสุกุลจึงช่วยกันขนขึ้น พวกเจ้าของโจทย์ภิกษุเหล่านั้นว่าท่านพวกท่านไม่เป็นสมณะ ภิกษุเหล่านั้น ได้มีความรังเกียจว่าพวกเราเป็นอาบัติปาราชิกแล้วกำมังหนอจึงกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ได้ตรัสว่าภิกษุ ผู้มีความสำคัญว่าเป็นของบังสุกุลไม่ต้องอาบัติ คนทั้งหลายผูกไม้แพ แล้วให้ลอยไปตามกระแสนะแม่น้ำอาจิรวดีเครื่องผูกขาดได้ลอยกระจายไปภิกษุทั้งหลายมีไถยจิตถ้ามีไถยจิตก็เป็นปาราชิกครับต่อมาเรื่องผ้าบังสุกุล คนเลี้ยงโคคนหนึ่งเนี่ยพาดผ้าสาดกไว้ที่ต้นไม้ ไปถ่ายอุจจาระภิกษุรูปหนึ่งมีความสำคัญว่าเป็นของบังสุกุลก็ ไม่เป็นอาบัตินะครับคิดว่าเป็นของบังสุกุล ครับ ถึงเรื่องต่อมาเนี่ยเรื่องข้ามน้ำ ข้ามน้ำ ภิกษุรูปหนึ่งกำลังข้ามน้ำผ้าสาดกที่หลุดจากมือของพวกช่างย้อม ไปคล้องที่เท้าภิกษุนั้นคือช่างย้อมเนี่ยย้อมไปไปล้างผ้าที่แม่น้ำครับแม่น้ำพัดมานะก็มาคล้องที่เท้าท่าน ภิกษุนั้นเก็บไว้ด้วยตั้งใจว่าจะให้แก่พวกเจ้าของพวกเจ้าของก็โจทย์ภิกษุนั้นว่าท่านไม่เป็นสมณะก็เลยมีความรังเกียจไปถามพระเจ้าว่า พระเจ้าก็ตรัสว่าภิกษุภิกษุหามีไถยจิตมิได้นะคือไม่มีไถยจิตนะไม่ต้องอาบัตินะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็เหมือนกันข้ามแม่น้ำผ้าสะดก ก็หลุดมือจากพวกช่างย้อมไปคล้องที่เท้าท่าน ท่านก็มีไถยจิตนะถ้ามีไถยจิตก็เป็นอาบัติปาราชิกนะครับพระเจ้า วินิจฉัยว่าเป็นปาราชิก ทีนี้เรื่องฉันทีละน้อยครับนี่ นะก่อนที่เวลาจะหมดเรื่องสุดท้าย ก็โดยสมัยนั้นแหละภิกษุรูปหนึ่งเห็นหม้อเนยใสแล้วฉันเข้าไปทีละน้อยทีละน้อย เธอได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกำมังหนอจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสว่าภิกษุไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องทุกกฎ นะครับ คือยังไม่ครบนะทีละน้อยทีละน้อยแต่ยังไม่ครบ ไม่ครบห้ามาสกนะ ก็เลยไม่เป็นนะครับ แต่มันก็จะมีเรื่องความพิสดารว่า ลักทีละน้อยมากเข้าจนจนครบราคาเนี่ยจะเป็นอาบัติได้ไหม อย่างนี้นะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับอนุโมทนาบุญครับสาธุสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ